แบบเห็นยูโรสองคนแต่ว่าเสียง
ไม่ใช่
Zet Hope ออกมา ออกมาจากออกมาจาก ยูโรแต่ว่าออกไปมาเป็นเสียง Zet Hope
มันเป็นอย่างนั้นไปได้ยังไง มันเป็นไปไม่ได้ทุกคน
Zet Hope
<laughs> ทุกคนโหวตผมไปแล้วอย่างนั้นเหรอ งั้นก็ไม่มีทางเลือก
จ้างห้าร้อยเล่นห้าพันนะเนี่ย
ใช่แล้วล่ะ ผมคือเป็ดฆาตกร แล้วพวกคุณคิดจะทำยังไง จะโหวตผมทิ้งอย่างนั้นเหรอ
ระวังโดโด้นะ
ลองคิดให้ดีตั้งแต่ผมเป็นฆาตกรมา โลกก็สงบสงบสุขสงครามไม่มีอาชญากรลดลงกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่พลาดแล้วนายสงับมาแล้ว
ก็แค่ไหนอย่าดามีนะ
มีแค่ผมคนนี้เท่านั้นที่ทำแบบนั้นได้ ผมคนเดียวที่เปลี่ยนแปลงโลกนี้
มาจากการ์ตูนเรื่อง
ร้อยเปอร์เซ็นต์
สองร้อยเปอร์เซ็นต์
ไปดีเถอะนะคนดี
เย้
ไม่นะ
ผมและเพื่อนๆจะมีการเล่น Goose Goose Duck กันทุกวันจันทร์เวลาสามทุ่ม โดยเจ้าภาพเนี่ยก็จะเป็นพี่นัทคนบริสุทธิ์คนดีคนเดิมแห่งกิลด์ Original และผองเพื่อน แต่ปรากฏว่าพวกเขาเนี่ยก็มีประชุมกิลด์กันทุกวันจันทร์เช่นกัน ซึ่งผมเองก็เพิ่งจะทราบในเรื่องนี้ และในวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ย พวกเขาก็ประชุมกันค่อนข้างนาน เพราะว่ามีประเด็นต่างๆ ที่ต้องคุยกันเยอะ จนทำให้มันเลยเวลาที่นัดกันเอาไว้พอสมควร และด้วยความป่วนและกวนบาทาของผม ผมก็เลยพูดปั่นประสาทหัวกิวเล่น ซึ่งบอกตามตรงเลยนะครับว่านี่เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่ง และเป็นสิ่งที่ไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่าง แต่ถึงอย่างนั้นหัวกิวเองก็มีวิธีการแก้เผ็ดผมเช่นกัน ซึ่งบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่แสบมากๆ จนผมนี่แทบจะหลาบจำกันเลยทีเดียว โดยมันจะเป็นยังไงก็ไปดูกันได้เลยครับ
พี่นัทใช่ไหม
เออ แก๊งพวกเรามาก่อนพี่นัทพี่ดูสิพี่อายไหมเนี่ย มันผมมุดแผ่นดินหนีไปแล้ว
อย่าเพิ่งคิงอย่าเพิ่งคิงเบียร์ยังไม่มาอย่าเพิ่งคิง
สวัสดีครับ
เย็ดเคลีบบีก็มาแล้วพี่นัทดูสิ พวกเรามากันหมดแล้วพี่มีคนเดียวผมมุดแผ่นดินหนีไปเร็ว คือก็นะครับ ประมาณว่ากิล Original ใน Black Desert เขามีประชุมทุกวันจันทร์นะครับ
เอา
ซึ่งผมอยากจะบอกว่า ประชุมสัปดาห์ละครั้งสำหรับผมมันเยอะเกินไปนะครับ เชื่อผมถ้านี่เป็นโลกแห่งความจริง ถ้ามีบริษัทแบบนี้ล่มจมนะครับ จัดประชุมบ่อยๆ บริษัทไม่ก้าวหน้า คุณเชื่อผม
เอาเนี่ยความในใจหรือเปล่าคุณ Zet Hope
เอาเปล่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 า
เสียงเข้าทะลุไปดิสพันเลยนะก็บอกว่าอ๋อโอเคเยอะไปใช่ไหม
เดี๋ยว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 ชิบหายแล้วเอาเวรแล้วไงกู
แล้วโดนแล้ว
พี่เปิดไป auto ในดิสไว้ไงแล้วเสียงเบนซ์มันทะลุกูดกูดเข้าไปทางนู้นเลย
What the fuck พี่ไม่ปิดไมค์แล้ว อายเขา ตอนนี้พี่นัทยังเปิดไมค์อยู่ไหมดิพี่ พี่ตอบผมมา หวัดดีไนท์หวัดดีไนท์ ไนท์คุง
ฮะแก๊ปอี
วันนี้พี่วันนี้พี่อยู่ในห้องประชุมกับพี่นัท
อ๋อเหรอไม่
ไมโคตรดังอ่ะ
เมื่อกี้พี่นัทเปิดไมค์แล้วเสียงผมเข้าจริงๆใช่ไหมอันนี้เป็นเรื่องจริงใช่ไหม
จริง
อะไรอะไรนะพี่
พี่นัทเปิดไมค์แล้วเสียงผมมันเข้าในที่ประชุมใช่ไหมไหน
ใช่ใช่
What the fuck
แบบเสียง <laughs> โคตรดังอะพี่
เดี๋ยวแล้วพี่นัทตอนนี้ยังเปิดไมค์อยู่ไหมเนี่ย
แยกแล้วเขาแยกพันละเดี๋ยว
ชิบหายเถอะ พี่กลับไปบอกเขาก่อนผมขอโทษผมผิดไปแล้ว
เขาก็บอกว่า
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ถ้าไม่ได้คุยกันแต่ก็ไม่ได้คุยกันเลยนะอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ย
อ๋อ
เว้นเว้นดังแล้วเว้นดังแล้ว
ไม่พี่ทำอย่างเงี้ย
เขา
ใครจะไปรู้จู่ๆก็พูดโพร่งมาอย่างเงี้ย กูดกูดแม่งพับจอไว้เสียงในเกมมันก็ลั่นออกมาด้านนอก
เขาเขาไม่รู้เป็นผมแน่นอนเขาไม่รู้เขาไม่รู้เสียงเสียงผมไม่ไม่เป็นเอกลักษณ์ขนาดนั้น
อ๋อเขาคงไม่รู้หรอกแต่ว่าไนท์บอกว่า Zet Hope เป็นอย่างนี้แหละ
เย็ดเก้เอาจบแล้ว
ไม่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 นะมันชัดเจนมากอ่ะเขาถามว่า เขาก็รู้รู้กันอยู่อ่ะจริงๆก็จะพูดแล้วนั่น เสียงคุ้นๆก็รู้ๆแล้วใครอ่ะ
เฮ้ยเขาบอกเสียงคุ้นๆนายก็อย่าเพิ่งไปเปิดช่องดิ
โปรโมทพี่ผมโปรโมทให้พี่เลย
ตื่น ตื่นมาพรุ่งนี้ยอดซับหายไปหนึ่งร้อยคน
ไม่เพิ่มขึ้นดีโอ้
ไม่นะ ก็เลยบอกเบนจู่ๆเบนก็ดังครับจู่ๆก็ดังเฉยครับ
จบเลย
เสียงเสียงทะลุมิติไปเลยครับ
เจริญเถอะ หงายเงือบเลย ลองลองมาคิดมูลค่าดู คนในดิสซาพันซาพันมีทั้งหมดสามซาพัน กิวหนึ่งมีทั้งหมดประมาณสามสิบคนห้าสิบคน ว้าวผมทำเร็วๆไปวะเนี่ย
เขาจ้องจะเล่นคุณอยู่
<laughs>
อยู่
ทุกคนรู้ไหมว่า ทำไมผมถึงกดกระดิ่ง
ไม่รู้ค่ะ
กดเพราะ
เพราะว่าเหงา เพราะว่ามีเจ้าของแล้ว
เพราะว่าเหงา
มันมีบางสิ่งบางอย่างที่อลังการเกิดขึ้นมา
คือ
คือ
อะไรคะ
คือ ตอนนั้นมีผมมีตูนมียูมิ แล้วมันก็ยังมีสิ่งที่อลังการเกิดขึ้นมา แล้วก็มีฉันบริสุทธิ์ยืนอยู่ เอ เอฟ เค ตรงระฆัง หมายถึงฉันบริสุทธิ์ที่เป็นที่เป็นสันฉันบริสุทธิ์ตัวปลอม แสดงว่าฆาตกร ฆาตกรต้องเป็นฉันบริสุทธิ์สุดๆเชื่อเด้อกับกับกับจูกับจูมีแค่สองคนเนี้ย
ได้ข่าวว่าเดินผ่านผมไปนะผมตีหนูอยู่ข้างซ้ายไม่เห็นเหรอ
เฮ้ยตีหนูจริงใช่ไหม
อ้าวก็ตีหนูอยู่ ก็เดินผ่านตัวผมไป
เดินวน quest ไปเรื่อยอยู่เนี่ย
ผมจะบอกให้มันมีเซเลบตาย มันมีเซเลบตายในขณะที่ผมมาเห็น ผมมาถอดถอดร่างไปเห็นฉันบริสุทธิ์ตัวปลอมมายืนอยู่ตรงระฆัง แล้วก็มียูมิมีตูน เพราะฉะนั้นคนฆาตกรก็จะเหลือแค่ฉันบริสุทธิ์ตัวจริงกับจู แต่ว่าจูบอกว่าตีหนู งั้นเราบวชบวชเราบวชเราโหวตซ้ายบนก่อนครับ ถ้าถ้าซ้ายบนไม่ใช่ก็ขวาล่างครับ
เดี๋ยวทำไมไม่คิดว่าตัวเองเป็นบ้างเหรอ
ผมเป็นถอดร่างยิงดิยิงยิงดิยิงยิงยิง
ใช่เปล่า ว่า อย่าทำฉันฉัน
มีการท้าทาย
ทำไม
และสีม่วงก็รอดอีกแล้ว
ไม่ใช่ซะละ สรุปคนตีหนูเป็นฆาตกร
แล้วดัน
Zet Hope นี่หว่า
เฮ้ยเยัดเท่
ยังไม่ยังไม่ทันได้จามเลยโหดทันได้จามเลย
กำลังพลูฟเลย
ยอดนักสบืบ Zet Hope